News เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าวินาที
สวัสดีครับ ช่อง เอ็น เอช เค มีข่าวเด็ดเจ็ดโมงเช้าแต่ของเราเป็นเจ็ดโมงสี่สิบห้าวินาทีครับ การคัดเลือกประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั้นได้ดำเนินมาต่อเนื่องตอนนี้กำลังเข้มข้นมากครับ
ที่นี่คือสถานที่หาเสียงค่ะ ขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงหาเสียงระหว่างโออาม่าและก็แม็กฟรายผู้ลงแข่งนะคะ
Yes we can.
You cannot.
You น่ะแค่เฟรนช์ฟรายถูกถูก
หน่อยหน่อย you น่ะก็แค่อาม่าแก่แก่
What?
อาม่าข้างบ้าน
แหม การเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยเหมือนงานเทศกาลเลยฉันก็อยากร่วมด้วยจัง
ไม่ใช่คนอเมริกันแล้วจะไปร่วมได้ยังไงโกโรง
เออจริงด้วยลืมสัญชาติตัวเองไปเซ็งเป็ดเลย
อ้าวไปเปลี่ยนบรรยากาศดีไหมล่ะ
ฮะบรรยากาศอะไร
ไปซื้อของให้หน่อยสิรบกวนด้วยนะ
โอ้ยโดนใช้ตลอดเลยเรา
จังเนี่ยใช้ได้ถูกจังหวะเลยเนอะโกลง
ไม่ ฉันเนี่ยไม่ไหวเลย
เลือกตั้งประธานาธิบดีเหรอ
ฮะ อะไรอ่ะ
ผู้สมัครเลือกตั้งของอเมริกาเหรอ
โอ้ใช่เขาเลือกตั้งนี่ไง
ทุกท่านครับกระผมจะเปลี่ยนอเมริกาให้เอง
ค่ะนี่คือผู้สมัครลงเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาโบยาทักโบยาทักค่ะ
ใช่ผู้สมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาเหรอ
วันนี้ชาวญี่ปุ่นก็สามารถลงคะแนนได้นะคะ
ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อ
ไม่
จริงเหรอเนี่ย
อเมริกาเป็นประเทศเสรีนะไม่ว่าชาติไหนอายุเท่าไหร่ก็เลือกตั้งได้เท่านั้นเลยสิบอกให้นะ นี่ไง
โอ้สมแล้วที่เป็นอเมริกา
อยากจะลงคะแนนเหมือนกันหนึ่งคะแนน เพียงหนึ่งหมื่นเยนเท่านั้นจะลงกี่เสียงก็ได้นะคะ
ต้องเสียเงินด้วยอ่ะเนี่ย
ไม่มีการเลือกตั้งแบบนั้นซะหน่อยโกโรง
ถ้าลงคะแนนเสียงให้ผมล่ะก็คุณอาจจะมีโอกาสสมัครเป็นรองประธานาธิบดีนอกจากนี้ยังเปิดทำเนียบขาวให้อยู่ได้ไม่อั้นพร้อมกับเครื่องบิน Air Force One เที่ยวรอบโลกยิ่งกว่านั้นเรายังแถมเซ็ตบิ๊กแม็กสุดอร่อยให้อีกด้วยและพิเศษสุดแถมรูปถ่ายของผมให้ด้วยนะครับ
ว้าวสุดยอดเลยอะรู้แต่ช่างเธอจะอยากกินบิ๊กแม็กอะ
ชอบ
อ้าวลงคะแนนทางนี้เลยนะคะ
เอาด้วยเอาด้วยเอา
นี่มัน หรือว่า
ไม่ผิดแน่นอนโกรง
ワンとほえりゃ two three サイレンの音高らかに地球の裏表ひとたびただいま出動やったワン仮面に隠した正義の心、ドロンボたちをぶっ飛ばせ。エンジンブルブル絶好調、足も上げてチンチン、勝利のポーズだ。はい、驚くほどに強いんだ。やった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 マン。
ตอนสนามรบแห่งการเลือกตั้งที่อุสะเกาะรง
โอ้โหไม่คิดเลยว่าจะได้มากขนาดนี้นะ
แถมยังได้กินแฮมเบอร์เกอร์อีกต่างหากด้วยนี่ไงเพิ่มชีส
ชักจะชอบการเลือกตั้งแล้วสินะ ถ้านายกลาออกเนี่ยกระผมจะลงสมัครดีไหมนะ
จริงด้วยสิบุยากี้
ขอรับ
รู้สึกไหมว่าห้องนี้น่ะมันดูโทรมๆกว่าทุกครั้งเลยอ่ะ
อ๋อมีอะไรอ่ะก็แค่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่แหละครับ
เหมือน
แค่นี้
เหมือนเมื่อสามสิบปีก่อนเปรียบเลยเนาะ
แหมโลกเราเนี้ยช่างไม่แน่นอนงั้นเดี๋ยวจะไปอาบน้ำหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะไปก่อนนะ
พวกโดรอมโบ้จริงๆด้วย
มาโกหกเรื่องเลือกตั้งยกโทษให้ไม่ได้โกรง อืออ่อยโกรง
โอ้ปรากฏกายแล้วเด้อ
เออเอออะไรอ๋อโอ้ยสวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยถึงตอนค่อยออกโรงแล้วเด้อ
ไหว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 
เอ้ย โอ้
วันนี้ค่อยก็มาตามคำเรียกร้องของค่อยเองนะมาบอกที่ซ่อนดกโรริงอีกแล้วเด้อ
U
S
A
U
U S A เหรอ
หมายถึงอเมริกาเหรอคะ
เฮ้ยสิบาเหรอค่อยหมายถึงเมืองอุสะ
เอาเหรอ
เมืองอุสะที่อยู่จังหวัดโออิตะ
อุ้ยโอ้ยหงายเก่ง
ต่อไปเข้าสู่ช่วงเกล็ดความรู้ของโดกุจังเด้อ สินค้าที่ผลิตจากเมืองอุสะนั้นขอเสียงหล่อหน่อยนะจะติดป้ายไว้ว่า Made in อุสะซึ่งทำให้ประเทศอเมริกาบ่นมาแต่เนื่องจากมีหลักฐานชัดเจนว่าเมืองอุสะอยู่ที่ญี่ปุ่นมานานและชื่อก็ถูกต้องการบ่นนั้นจึงไร้ผลใดๆฮะเด้อ
เอ๊ะ
ทำไมวันนี้โดกุจังบทพูดเยอะจังเลยขี้เกียจฟังแล้วอ่ะรีบบอกที่ซ่อนโดกุโรริงมาดีกว่านะนี่แน่นี่แน่จริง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 
ทำไมนี่สิบอกให้โดกุโรริงนั้นอยู่ที่โรงเรียนอุตสาที่กำลังมีการเลือกตั้งอยู่โดยแหวนจะอยู่ที่ตราประธานนักเรียนที่ได้รับเลือกเพียงคนเดียวของโรงเรียนนะเด้อวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันจะกลับหลุม
โอ้ยเลย
ไม่ชอบแบบนี้
แล้วนิ้วแกทำไรเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
เน้นอุ้ย ว้ายแม่กำลังเพลิน
頭は冴えてるよ。アイデアバッチリよ。
หุ่นยนต์วันนี้ก็คือหงน้อยหาเสียงนั่นเอง
โอ้
โอ้ออกเดินทางไปเมืองอุสากันเลย
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะโกรง
อ่ะยัตเตอร์แมนออกโรง ยัตเตอร์ ห้า เฮ้
ยัตเตอร์
ฮะ
ของที่ฝากซื้อแหละจ๊ะ
โถ่เอ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องแบบนี้นะ
บู
มีอะไรเหรอยัตเตอร์โฮ่ง
แย่แล้ว ทุกวันเรียกมาช่วย บู ช่วยนี่ อ่านมาตั้งนานแล้วคง
เบลนเบลนเบลน
โถ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรนึกว่าเรื่องอะไร
อธิบายนิดนะครับนี่คือเทพีเสรีภาพ นี่คือตึก Empire State นะครับ จริงๆแล้วที่นี่คือโรงเรียนอุซากักคุเอ็น แถมที่นี่ยังมีโรงยิมเหมือนตึกเพนตากอนด้วยนะครับ
ที่นี่สินะเอาล่ะเริ่มปฏิบัติการได้
อาราโฮโรซันชา
ในที่สุดก็ถึงวันลงคะแนนเลือกตั้งประธานนักเรียนวันนี้จนได้นะ นักเรียนที่ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนจะได้ตราสัญลักษณ์แห่งความอิสระและความยุติธรรมที่สืบทอดมาในหมู่ประธานนักเรียน
โอ้ว้าว
อาชิวอุ้ยวิกล่วงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ขอแนะนำนักเรียนผู้ลงสมัครเลยกันละกันนะเริ่มจากโอบามาคุงจากพรรคเกรียนเทพ
กลุ่มของผมจะเสนอกฎของโรงเรียนขึ้นมาใหม่ครับ
เกรียนมาก
โดยเฉพาะกฎที่ให้นักเรียนชายไว้ผมอย่างอิสระได้
สุดยอด โอบามา
คนต่อไปจากพรรค Lady First ฮิราริจัง
ฉันน่ะจะไม่ยอมให้คนเล่นกันในเวลาทำความสะอาดหรอกค่ะ ใช่ฉันคิดว่าผู้ชายจะต้องใจดีกับผู้หญิงมากกว่านี้นะคะ
อ๋ออย่างนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้นะ เลือกยอดเลยนะ
ทุกคนทุกคนเงียบๆหน่อยอย่าเสียงดังได้ไหมจ๊ะ
ไม่ยอมแพ้แน่นอน
จะฉันก็เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยและฉันน่ะก็จะเสนอความคิดของนักเรียนหญิงนะคะห้ามใส่รองเท้าเหม็นอับแล้วก็ต้องแปรงฟันทุกวันด้วย ห้ามใส่ถุงเท้าเป็นรูมาโรงเรียนและนโยบายอาหารกลางวันแคลอรี่ต่ำเพื่อสุขภาพนะคะ
อ๋อ เห็นด้วยเห็นด้วยอย่างมาก
สวัสดีครับผมบิลประธานสมาคมผู้ปกครองครับ
พ่อคะ
อธิบายนี้นะครับพ่อของฮิราริจังนั้นเป็นเจ้าของร้านขายขนมจากเกาลัดเป็นผู้มีอิทธิพลและเคยเป็นประธานนักเรียนรุ่นที่ สี่สิบสอง ของโรงเรียนนี้ด้วยล่ะครับขอบอกถ้าเลือกลูกผมจะมีขนมเกาลัดให้กินทุกวันเลย
พอดีดี เลือกเลยเลือกเลย
โอ้ย
ป๊าป๋าทำแบบนี้มาซื้อเสียงไม่ใช่เหรอคะ
โอ้พ่อลืมไปโอ้
ช้าก่อนพ่อคุณ
โอ้
ให้นักเรียนทั้งหลายขอโบยักจังลงสมัครด้วยคนได้ไหม ที่สุดเลยโอ้
เอาละออกมาสิออกมา
โอ้โนบีโอ้โอ้พูดผิดไปของเราสาว
ชุดนี้มันคุ้นๆจังเลยต้องใส่แว่นด้วยไหมเนี่ย
มาผิดเรื่องแล้วครับพี่น้อง
โอ้ แทนคำทักทายวันนี้เราเอาการ์ดเกมที่กำลังดังมาแจกทุกคนเลยเอาแล้วเราไม่ต้องเกรงใจเอาสาดไป
สาวๆทั้งหลายกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมฟรีเอาไหมล่ะจ๊ะ
ต่อไปจะเสนอนโยบายของเรานะ
อธิบายนี้นะครับนโยบายคือการหาเสียงว่าถ้าได้รับเลือกตั้งแล้วจะทำอะไรครับ
นโยบายแรกไม่มีคาบเรียนทุกคาบคือคาบอิสระสองคือมีเค้กแล้วก็มีเครื่องดื่มตอนเข้าเที่ยงด้วยสามคือเราจะทำให้โรงเรียนกลายเป็นสวนสนุกเลยแบบเนี้ยดีไหมล่ะฮะ
อาจารย์ใหญ่คะยอมแบบนั้นจะดีเหรอคะ
โอ้แม่โรงเรียนเราเน้นเรื่องสิทธิเสรีภาพมากที่สุดลองดูอีกสักหน่อยไหมล่ะ
อาจารย์
นี่นี่นี่แบบนั้นไม่ได้นะเวลาก่อนเลือกตั้งการมอบเงินหรือให้สิ่งของน่ะมันเป็นเรื่องต้องห้ามนะแน่นอนว่าคนรับถือว่ามีความผิดเด็กดีทุกคนจำเอาไว้ให้ดีนะครับ
แบบเนี้ยการเลือกตั้งที่สืบทอดกันมาของโรงเรียนเราก็เละเทะหมดสิหือโอบามาคง
เออครับ
นายจะปล่อยให้พวกนั้นลงสมัครได้เหรอ
เออก็ก็ไม่เชิงหรอก
นายอยากเป็นถึงผู้สมัครประธานนักเรียนเลยนะ
ครับ จริงๆเราก็ไม่ได้อยากชนะสักหน่อยลำบากใจจัง
สบายดีไหม
ฮะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็บอกพวกพี่ได้นะ
ยัตเตอร์แมนผู้ผดุงความยุติธรรมจะช่วยนายเอง
ยัตเตอร์แมนเหรอ เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ผู้สมัครที่ประหลาดประหลาดคนนั้น โบยักษ์จังเหรอ
ฮะสัญลักษณ์นั่นมัน
หรือว่า
ต้องใช่แน่นอนโกรง
ดีละพวกเราจะปกป้องการเลือกตั้งครั้งนี้เอง เอ๋
ฉันจะติดกระจกกันเสียงให้ทุกคนมีสมาธิในการเรียนขึ้นนะคะ และก็จะทำสนามให้สะอาดจนวิ่งด้วยเท้าเปล่าได้เลยล่ะค่ะ
เอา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 ยังมีให้อีกเยอะทั้งแผ่นเกมทั้งเครื่องประดับแบรนด์เนมทั้งหลายแน่
นี่อะไรกันนะดูดิ เอ๊ะ
นี่อะไรกันอ่ะแบรนด์ปลอมงั้นเหรอ
โอ้จริงด้วย
อันนี้ก็ของปลอมอ่ะนี่มันของปลอมทั้งนั้นเลยนี่นา
เกวีก็มีแค่กล่องเปล่าอ่ะ
แย่ชะมัดเลยอ่ะ
ใช่เกมการ์ด
ขี้โกงหลอกลวง
ทำไมช่วงนี้เราโดนด่าบ่อยจังเลยแฮะ
อ่าฮะ
เฮ้ยทำไมมันหยุดอ่ะ
เอ๊ะเออเออไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยแล้วเนี่ยอ๋อลมใส่
ต่อสิอะไรเนี่ยแบบนี้นี่นะสนุกอยู่เลยอ่ะได้ไง
เสียงโวยวายอะไรกันเนี่ย
ผอคะคนพวกนั้นเป็นนักต้มตุ๋นนะคะ
ต้มเป็ดอ๋อไม่ใช่ต้มตุ๋นเหรอ
แบบเนี้ยต้องรีบเอาแหวนมาแล้วก็ชิ่งเลย
จริงด้วยงั้นขอเข็มกลัดนั้นละนะ
เฮ้ยแย่แล้ววิกเกือบหลุด
โย่ได้มาแล้วล่ะ
ทำได้ดีมากเลย
หยุดนะขึ้นเข็มกลัดมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทางหรอกย่า
หยุดเดี๋ยวนี้ นี่โดนเลย โดนโดนกันหมดแล้ว
โอ้เสียงหัวเราะนี้ไม่ได้ยินมานานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่วันนี้ จ้า ปุ๊บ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 ติ้วติ้วติ้ว
ตราบที่ยังมียัตเตอร์แมนอยู่
ความชั่วร้ายในโลกจะต้องสลาย ปิ้ง
ไม่จูบกันไปเลยล่ะ
เด็กจูบไม่ได้
เฮ้ย
นี่โกงคนขี้โกงยายป้าขี้โกง
น้อยแน่
ลุงขี้
โกหกมาหาว่าเจ๊บอกมาเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ขึ้นเข็มกลัดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อันตราย
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฮิลาริจัง
ฮะ
โอ้โห หนักใช้เล่น
โอบามาคุง
เอาจัดการพวกยัตเตอร์แมนเลยสิ
อาราส
โอลาซันซาได้เลย
บังอาจทำร้ายเด็กๆไม้ยืดฮอต
หน่อยครั้งนี้ไม่ยอมให้ทำง่ายๆหรอกนะ นี่แน่ เบี่ยงเบนลำแสง
ชาร์จไฟ
ไฟจะเต็มอยู่แล้วเยี่ยมไปเลยนะเนี่ย
หยุดเถอะมีแต่จะเพิ่มพลังให้มันนะ
โธ่อะไรกันเนี่ยฮะ
ขอจุ๊บหน่อยได้ไหมจ้าเบบีจ๋าจุ๊บจุ๊บ
อย่ามาเข้าใกล้ลูกบอลเมจิก
งามงามจุ๊บปั๊บงับ
งับเลยเหรอเนี่ย
ปั๊บนี่นะต่อยนะ
ไอ้จัง โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ไม่เป็นไรนะ
กันจัง เทพันเปอร์เซ็นต์เลยน้อยแน่เมื่อวานอะไรกันตอนนี้เลยยะเห็นใจคนที่ไม่มีแฟนแถวนี้บ้างสิได้ไหมโอ้ยเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาขัดใจขัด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 ไปหมดเลยอะโถเอ้ย
เอาเอาแล้ว
แรงหึงของผู้หญิงมันช่างน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยนะ
ขออภัยครับ
ขออภัย
เอ้าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะของเด็ดในตอนนี้
โยโย่ไปเลยไปเลยบยักกี้เย่เย่อะไรอะไรบยักกี้
โยโย่ไปเลยไปเลยบยักกี้
โอ้ยเว้ย
ตดเข้าให้เปลี่ยนร่างเป็นกันแมน
เขาเรียกฉันว่าโจซะ
นี่คือตอนสุดท้ายของยัตเตอร์แมนแล้ว
อันตราย เฮ้ย
ยัตเตอร์ห้อง
นี่คือตอนสุดท้ายของยัตเตอร์แมนแล้ว
อันตราย
โอ้โหเต็มเต็ม
ยัตเตอร์ห้อง
ไอ้จังขุมพลังเมกเกอร์โกรง เอ้ย
ขุมพลังเมเกอร์
เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว
โอ้โห จบกันทีนะยัตเตอร์แมนแหม เลิศจริงๆไม่น่าเชื่อว่าครั้งนี้จะทำให้ perfect นะโบยักกี้อย่างเนี้ยจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือว่าอะไรก็ไม่ใช่ฝันอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะโบยักกี้จ๋า
หมูประธานาธิบดีก็บายอนนะ
โธ่เอ้ย
มาอีกแล้ว
เอาล่ะจัดการพวกมันให้สิ้นซากไปเลย
เ
เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
หยุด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 
ยัตเตอร์ห้อง
ความยุติธรรมจะต้องไม่แพ้
ยัตเตอร์ห้องเออกี้ ขุมพลังเมเกอร์ก็พังแล้ว
ยัตเตอร์แมน
ฮะ
ว่าทำอะไรอยู่โบยักกี้
จัด
การเจ้าตุ่มนั่นเร็วๆสิยะทำเร็วๆหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนี้แหละครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้
ปิ้ว โย โอ้สะบักสะบม
ตุ๊ดเข้าให้อ่ะเอ้ยกระสุนหมด
เจ้าบ้าเอ้ยรีบใส่กระสุนแล้วๆเข้าสิ
ยัตเตอร์แมน
เธอคือ
ผมชื่ออิตาคาคิไทกิห้าขวบมาจากจิบะฮะ ใช้อันนี้สิฮะ
นี่มัน
สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่ผมคิดเองฮะ ใช้อันนี้จัดการโดรัมโบ้เลย
ไทกิคุง
ใช้อันนี้ซ่อมขุมพลังเมเกอร์สิฮะ
ขอบใจมากๆ
ขอบคุณนะจ๊ะผมเชียร์อยู่ฮะสู้เขานะ
แน่นอน เอาละ ยัตเตอร์โฮ่งขุมพลังเมเกอร์
โย โอ้ ยิงเลย ไฟหลังหูห้อง บูด
ว้าว
สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งตอนนี้ออกโรง
กระโดดเชือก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 
อะไรอีกล่ะเนี่ย หุ่นยนต์ที่เข้ากับเด็กประถมนั่นนะฮะ
โอ้ยเชือกกระโดด
กระโดดเชือกกระโดด
เ
เชือกกระโดดเชือกกระโดด รวมร่างเสร็จแล้ว
อะไรนั่นน่ะ
เออ
มันคืออะไรหรอ
เชือกกระโดดใช่ไหมครับเนี่ย
หนึ่ง
โถ่เอ้ยแกว่งแค่นี้ใครก็กระโดดได้สบาย
อะไร
กระโดดฮึบฮึบฮึบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮึบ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 สบายสบายชิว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 
เดี๋ยวสิเดี๋ยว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 จะกระโดดทำไมล่ะเนี่ยฮะโดดทำไม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนโอ้ยมันขาโอ้ยโอ้ย
นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกรอบกรอบนะกรอบเลยกรอบกรอบกรอบโอ้ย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 
โดกุโรริงของจริงแล้วก็นะ
ผิดอีกแล้วสู
โอ้ย อีกแล้วเหรอ
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
โอบามาคุง ไม่เป็นไรนะโอบามาคุง
เฮ้ยฮิราริจัง
ไม่เป็นไรนะ
เออ เออคือ
การเลือกตั้งน่ะเละไม่เป็นท่าเลยเนาะ
โทษทีนะ
โอบามาคุงไม่เห็นต้องขอโทษเลย
เออ จริงๆแล้ว ผมก็อยากให้ฮิราริจังมองผม ผมก็เลยลงสมัครแล้วจะได้ไว้ผมทรงหล่อ
ๆเอ๊ะ เออ เข็มกลัด การเลือกตั้งยังไม่จบหรอกนะ เรามาใช้เข็มกลัดเนี้ยแล้วก็พยายามกันจนจบเถอะ แต่ว่าฉันน่ะชอบทรงหูเกรียนของเธอนะ
เอ๊ะ
แบบนี้ดีแล้วล่ะ
อืม ก็โอบามาคุงทำถึงขนาดนั้นนะนะ อ๋อ
หน้าแดงทำไมเหรอ
ไม่รู้ด้วยแล้ว ยังไงยังไงกันจังก็ไม่เข้าใจจิตใจของผู้หญิงเอาซะเลยโกรง
เอาละงั้นเรามาโพสท่าพร้อมกันเลยโพสท่าแห่งชัยชนะยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
ยัตเตอร์โฮง
ฮะ ยัตเตอร์ห้อง ยัตเตอร์โฮ่งได้รับความเสียหายอย่างมากแต่เพื่อปกป้องความยุติธรรมยัตเตอร์แมนก็จะสู้ต่อไปสู้เขานะฮีโร่ยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมนแต่นี่ไม่ใช่ตอนจบนะครับ
やっとなった着メロの音に飛び起き話して胸が痛む。走り出すことを引き止めた。わがままは寂しさの後を早歩きでついてくるよ。こんなに幸せなのに、 Oh、今すぐに会いたいよ会いたいよ会いたいけどやっぱ言えない。あと少しだけ、もう少しだけ、このままでつながっていたい。途切れた会話のメッセージ、ちゃんと気づいて。
ช่วงบทลงโทษตอนนี้เด้อ
เอ๊ะทำไมอย่างนี้ล่ะคะวันนี้ไม่เห็นจะต้องมีบทลงโทษเลยนี่
เบล อย่างนี้คอยก็อดสนุกสิสวยคอยอุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดีเลยล่ะเด้อ ลุงลิง
เอ๊ะอ๋ออะไรอ่ะ
นั่นมัน
ดารุมาซังหันมาแล้ว
ว้าว
ดารุมาซังหันมาแล้ว
เฮ้ยหยุดทันไหมเนี่ย
ดารุมาซังหันมาแล้ว
เฮ้ย
เจ้าแพ้แล้ว
งำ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 นี่กระโดดงับกระโดดงับเฮ้ย
ตอนนี้การ์ตูนยัตเตอร์แมนกำลังเปิดให้ทุกคนช่วยคิดสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งอยู่นะกุรง
ช่วยคิดหุ่นยนต์ของโดรัมโบ้ด้วยก็ดีนะแล้วก็จดหมายจากแฟนๆสาวมอปลายยิ่งอยากจะได้ใหญ่เลยนะส่งกันมาตามที่อยู่นี้เลยนะ
กุรง